สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆสำหรับคลิปนี้นะคะ วันนี้โศภิตา ไม้มงคลก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆมาทำการเพิ่มจำนวนไม้ในบ้านอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้นะคะโศภิตาจะพาเพื่อนๆพี่มาแยกหน่อหรือว่ายอดของนางกวักใบโพธิ์นะคะ ซึ่งเป็นไม้มงคลนะคะ เป็นไม้สายมูค่ะ เพื่อนๆพี่ๆท่านไหนมีนางกวักที่มียอดหรือว่ามีหน่อออกมาเยอะๆแบบนี้นะคะ สามารถเพิ่มจำนวนได้นะคะ ถ้าหากว่านางกวักค่ะเขาแตกยอดออกมาเยอะๆแบบนี้ถ้าเราไม่ตัดไม่ขยายเขานะคะ ใบเขาก็จะเล็กนะคะ เพราะว่าเขาก็ต้องแย่งกันหาอาหารค่ะ วิธีการตัดยกยอดทำง่ายๆค่ะโศภิตาจะพาทำค่ะ รวมทั้งพาเพื่อนๆพี่ๆที่อยากจะเพิ่มจำนวนไม้ในบ้านนะคะ ถ้าหากว่ามีแบบนี้ค่ะ มาทำตามโศภิตากันเลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เราต้องเตรียมมีดนะคะ อย่าลืมสวมถุงมือด้วยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆการสวมถุงมือค่ะ จะช่วยป้องกันบางท่านอาจจะแพ้นะคะ เพราะว่านางกวักมียางค่ะ บางท่านอาจจะแพ้อาการแพ้นะคะ ถ้าหากเราสัมผัสโดนยางของเขาค่ะ เราก็จะมีอาการคันนะคะ วิธีการแก้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใคร ได้ไปจับแล้วคันนะคะ ให้ใช้น้ำเกลือนะคะ แช่ค่ะโอ้โหโศภิตาเคยเจอมาแล้วค่ะ แช่น้ำเกลือแล้วยิบยับยิบยับเลยค่ะเพื่อนๆพี่ เพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันก่อนนะคะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนี่ค่ะส่วนถุงมือและก็มีดนะคะ นี่ค่ะโศภิตาก็จะพามาชมนะคะ ไม้จะมียอดแบบนี้ค่ะ แต่โศภิตาจะตัดเอาไปแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งก็คือจะเอาแค่ยอดนี้นะคะ อีกยอดหนึ่งโศภิตาก็ จะให้เขาอยู่ติดกับตอไปก่อนนะคะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ พร้อมแล้วค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆพี่ๆก็จะเห็นตรงเนื้อของเขานะคะ เราก็จะตัด ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะโศภิตาจะตัดออกเป็นยอดใหญ่ไปเลยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆนี่ค่ะ ก็จะเหลือแค่ใบนี้นะคะ หน่อเดียวหน่อเล็กนะคะ ไว้เลี้ยงตอเขาค่ะ ส่วนยอดนี้ค่ะเห็นไหมคะ ยอดใหญ่มากค่ะทุกคนและยอดของเขานะคะ ก็มียอดย่อยๆออกไปอีกนะคะ นี่ค่ะเขาก็จะมียอดย่อยๆออกไปอีกหลายยอดเลยค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวโศภิตาก็จะมาผ่านะคะ เพื่อนๆพี่ๆเราจะมาผ่ากันออกจากแยกยอดของเขานะคะ มาดูกันค่ะว่าเราจะได้ทั้งหมดกี่ยอดนะคะ นี่ค่ะ ผ่าง่ายๆค่ะ ผ่าในส่วนที่เขาเชื่อมต่อกันนั่นเองค่ะ แบบนี้นะคะ เรามาดูในส่วนของยอดนี้นะคะ เขายังมีอีก2ยอด นี่ค่ะโศภิตาก็จะแกะ ใบเขาออกนะคะ เราสามารถผ่า ตรงกลางได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราจะเห็นรอย ที่เขา อยู่ระหว่างกลางนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ผ่าง่ายๆค่ะ ต้นนี้ นี่นะคะ เราก็จะได้ ส่วนยอด2ยอดนี้นะคะ แล้วเรามาดูอีกหนึ่งยอดนะคะ ว่าเขามีกี่หน่อนะคะ บางครั้งเราก็ต้องดึงใบเขาออกเพื่อให้เราเห็นนะคะ ว่า เขามียอดย่อยกี่ยอดนะคะ นี่ค่ะโศภิตาเห็นแล้ว1ยอด แต่ยอดเขาเล็กมากค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นยอดนะคะ เขาก็จะออกกลมๆนะคะ เพื่อนๆพี่ ส่วนยอดนี้ค่ะโศภิตาจะปลูกทั้งยอดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เพราะว่ายอดเขาเล็กมากค่ะ ไม่อยากจะแยกออกนะคะ ถ้าเราแยกเขาออกทรงเขาก็จะไม่สวยนะคะ เพื่อนๆพี่นี่ค่ะ หลังจากที่เราตัดแยกแล้วนะคะ ตัดแยกแบบนี้แล้ว อย่าลืมนะคะ เพื่อนๆพี่อีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องเตรียมก็คือนี่ค่ะ ปูนกินหมากค่ะโศภิตาก็จะใช้ปูนกินหมากนะคะ ถ้าหากว่าท่านไหนนำไปชำน้ำนะคะชำน้ำก็คือใช้น้ำเปล่าค่ะ ก็ไม่ต้องทานะคะ ไม่ต้องทาปูนนะคะ แต่โศภิตาไม่ได้ชำน้ำนะคะ รอบนี้โศภิตาจะชำในวัสดุปลูก เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆพี่ๆไปดูอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้โศภิตาขออนุญาตทาปูนแดงให้ทั่วๆก่อนนะคะ ทาทุกยอดเลยค่ะ ทาส่วนที่เราตัดออกมานะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้ปูนแดงแห้งนะคะ แล้วค่อยไปปลูกค่ะ ตอนนี้เราทาปูนแดงแล้ว รอให้ปูนแดงแห้งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัสดุที่โศภิตาจะใช้ปลูกกันนะคะ โศภิตาลืมบอกเพื่อนๆพี่ๆนะคะ นอกจากทาในส่วนของยอดแล้ว อย่าลืมทาในส่วนของตอด้วยนะคะสำหรับปูนแดงค่ะ ทาปิดแผลไว้นะคะ ช่วงนี้หน้าฝน พยายามให้แผลเขาแห้งก่อนที่ฝนจะตกกันนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาจะเน่าค่ะ มาค่ะ หลังจากที่เราทาปูนแดงแล้วนะคะ ตอนนี้ปูนแดงก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ เพื่อนๆพี่ๆโศภิตาก็จะพาเพื่อนๆพี่มาดู ในส่วนของวัสดุที่เราจะนำมาชำ หรือว่าปลูกในส่วนยอดที่เราตัดมานะคะโศภิตาก็จะใช้เป็นมะพร้าวสับละเอียดนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆพี่ๆมีขุยมะพร้าวนะคะ ขุยที่เป็นเส้นใยนะคะ ก็สามารถใช้ได้ค่ะ หรือจะใช้แค่ขุยมะพร้าวแต่เป็นสับละเอียดนะคะ แบบนี้ค่ะ สามารถนำมาปลูกได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะทำง่ายๆค่ะสำหรับมะพร้าวโศภิตาไม่ได้แช่น้ำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำน้องไปแช่น้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะโศภิตาก็ใส่วัสดุปลูกลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็นำส่วนยอดที่เราตัดมานะคะ ตั้งให้ได้กึ่งกลางค่ะทำง่ายๆค่ะสำหรับการชำส่วนยอดหรือว่าหน่อที่เราตัดมา ของ นางกวักใบโพธิ์นะคะ เป็นการขยายพันธุ์แบบง่ายๆนะคะทำแค่นี้ค่ะเพื่อนๆพี่ เดี๋ยวเราจะนำไปตั้งแล้วก็ ตั้งใน วัสดุที่รองน้ำได้นะคะ อาจจะเป็นจานรองหรือว่าจะใส่ในกระมังอะไรก็ได้ค่ะ แต่ตอนนี้โศภิตาขอปลูกให้เสร็จแล้วจะพาเพื่อนๆพี่ๆไปชมในส่วน การแช่น้ำหรือว่าชำน้ำที่โศภิตาจะทำในขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวโศภิตาขอปลูกให้เสร็จก่อนค่ะ ยอดนี้ใหญ่มากเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ ยอดใหญ่ๆเราก็ จะอัดวัสดุปลูกให้เขาแน่นๆหน่อยนะคะ กันเขาล้มนะคะเพื่อนๆพี่ เพราะว่าน้ำหนักช่วงใบเขาจะเยอะนะคะ ก็อัดให้แน่นๆกันเลยค่ะ การชำแบบนี้นะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณ1 เดือนค่ะ เขาก็จะมีรากให้เรานะคะทำง่ายๆค่ะ พอเขามีรากนะคะ เราก็นำเขามาปลูกปกติได้เลย แต่นี่เป็นการเรียกว่า ให้รากเขาเดินก่อนนะคะ นี่ค่ะถึงขั้นตอนการแช่น้ำแล้วนะคะนี่ค่ะโศภิตาก็จะใส่กระถางแบบนี้นะคะ ตั้งเรียงกันในกระมังค่ะ เราก็จะมาเติมน้ำกันนะคะ เพื่อนๆพี่ๆสามารถ รดน้ำแล้วก็ให้เขาแช่อยู่ในน้ำได้เลยนะคะ ให้วัสดุปลูกเขาชุ่มนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็นำเขาตั้งไว้ในที่ มีแสงส่องถึงนะคะ แต่ไม่ใช่แดดจ้าค่ะ ของโศภิตาจะวางไว้ใน ใต้สแลนนะคะ ไว้ใต้สแลนค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆพี่นี่ค่ะ โศภิตาก็จะให้น้ำอยู่ในกระทะกระมังแบบนี้นิดๆนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะดูดน้ำนะคะ ขึ้นไปเลี้ยงลำต้นของเขา เราต้องคอยดูด้วยนะคะว่าน้ำแห้งหรือเปล่า ถ้าน้ำแห้งก็ให้เติมน้ำนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อีก1 เดือนเรามาดูกันนะคะ ว่ารากเขาจะมีมากน้อยแค่ไหนค่ะสำหรับคลิปนี้โศภิตา ไม้มงคลก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งหน้านะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ